ยินดีต้อนรับสู่สเรื่องอเล<ร>่าผีหลอน,อนในสามปีก่อนมานียังเฮียนอยู่วิทยาลัยแห่งหนึ่งและหนึ่งในบรรดาเพื่อนที่สนิทกันนั่นแม่นมีจอย ซึ่งเป็นเพื่อนที่เริ่มเฮียนน้ำกันตั้งแต่ปีหนึ่งและในส่วงพักพรอนจอยมักจะมานั่งเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับตัวของจอยเองในสมัยยังเป็นเด็กซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นเหดให้จอยบออาจลืมมันลงได้ <S <S เออจอยเอ้ย,ยุดินก่อนลูกพอมีเรื่องอยากล่มน้ำด้วยพ่อมีอย่างพอพอคือว่าแรงนี่นี่พอเบิงสภาพอากาศแล้วคิดว่าฝนมันจะต้องตกแล้วก็ถือว่าเป็นฝนตกไหมมันเซียให้อึงกันออกมาหลายพ่อก็เลยคิดว่าสิ่วนลูกไปเลาะเก็บอึงน้ำกันคือกับปีกายปีกอนที่ผ่านมาหนาะ โหเป็นตะมวลแทกค,คือซิมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะเนื่องจากพ่อเห็นว่าแรงนี้จะต้องมีฝนตกและอื่องมักจะออกมาสวงฝนตกใหม่ๆจึงได้สักส่วนจอยผู้เป็นลูก้ายและก็เป็นไปตามที่พ่อได้คาดการไว้ฝนได้ตกลงมาอย่างหุ่นแหงจึงได้พากันหีเฝ้ากินขา้าว ก่อนจะออกไปซอกอื่นมาเก็บไว้เฮ็ดเมนูอาหารต่างๆสำหรับหลายวันหลังจากฝนได้หว้วยลงแล้วทั้งสองพอลูได้กะเเกียมอุปกรณ์ใส่อื่นพร้อมกับฮีฟ้าพากันออกจากบ้านไปพอท่าศักซาอาจจะได้กลับเดิกก็อาจเป็นได้และอีกอย่างในระยะน,นี้พอกับได้ยินข่าววา่าอยู่หมู่บ้านใกล้เคียงมีเรื่องราวแปลกประหลาด จึงเห็ดให้บุคอยเห็นผู้คนออกมาทำมาหากินในตอนคำ่ำโอ้พอเป็นอย่างปีนี้คือบูมีคนมาเก็บอึ้งหลายแท้ปีกายนี้คือเห็นคนมาเก็บอึ้งแบบหลายเลยโอ้ปีนี้นี่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอยู่หมู่บ้านใกล้ๆเคียงเฮานี้เขาก็เลยบ่คอยออกมาหากินตอนคำ่ำหมู่บ้านเขาหลังจากที่ได้ยินข่าวฮเนาะเอา้าเป็นอย่างพวกเขาจึงมาบ่กกับก่อนบ่ เออบ่เป็นอย่างดอกมีแต่ว่าถ้าลูกเห็นยางพิษปกติกะหีบเอินพอรถเดอ้ออีกอย่างละแมนปีหนึ่งนี่อึ่งมันสิออกมาหลายติด่วงตอนฝนตกใไม่ๆนี่ทั้งสองพอ่อลูกยางมุ่งาน,มงนามาที่ท้ายทงนาซึ่งเป็นบริเวณป่าแต่ว่าอึง่งมักจะออกมาจำนวนหลายในบริเวณนี้ ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ใหญ่กว่าเมื่อทั้งสองคนเก็บอื่งได้จึงเอาไปไว้ในคลองที่พ่อได้เอามานำแต่พ่อยังคิดว่าอื่งที่ได้นั่นมันยังบ่เพียงพอและในขณะที่ทั้งสองพ่อลูกกำลังยืนสนทนากันยูนนั่นฝนก็ได้เริ่มตกลงมาอย่างหุนแหงพร้อมกับเห็นให้อากาศก็เริ่มหนาวขึ้น เมื่อเห็นสถานการณ์คือแนวนั่นแล้วพ่อจึงได้บอกกับจอยให้ฮีไปลบฝนอยู่ที่เทียงนาใกล้ๆนี้เพราะว่าพ่อจะซอกเก็บอือนต่อจนกลัวจะได้ในจำนวนที่พอใจและจากนั้นจอยจึงได้แลนไปยังเทียงนาเพื่อเป็นการลบฝนเมื่อมาหอดเทียงนาบ่เท่าใดนาทีกับเอ็ดให้จอยหู้สึกโดดเดี่ยวคิดหาพอ่อและพ้อมทั้งหู้สึกว่าบรรยากาศแถวนี้มันหลอนผวา เหมือนกับมีคนกำลังจับตาเบิงตนเองจอยหันไปเบิงยังทิศทางที่พออยู่ได้เห็นพ่อกําลังหาอื่นและหูสึกว่ากําลังเข้าไปในป่าซึ่งในขณะนั้นจอยคิดว่าพ่อคงได้ยินเสียงอื่นงภายในป่าบริเวณใกล้เคียงอันเป็นสิ่งดึงดูให้ต้องเข้าไปซอกหาในทีดังกล่าวพร้อมกันนั้นจอยคิดว่า ถ้าหากพอเข้าไปแล้วนานออกมาและฝนก็ตกแบบนี้ตนเองก็ต้องอยู่คนเดียวพร้อมกับบรรยากาศอันร้อนผวาต่อไปอย่างแน่นนอนจอยนั่งคิดได้ขนาหนึ่งจึงหันกลับไปเบิ่งพอแต่ว่าตอนนี้ทั้งตัวพอหรือกระทั่งแสงจากโคมไฟก็ดับหายไปแล้วในขณนะนั้นก็รู้สึกว่ามีผัยบางคน กำลังยืนเบิงตนที่ข้างเทียงนาเอ้ยเอ้ยมาลบฝนน้ำกันอยู่นี่ก่อนหลังจากจ่อยเอินสักสวนยิงแปลกหน้าคนนั้นให้มาลบฝนอยู่ที่เทียงนากับตนพร้อมกับจะได้มีเพื่อนลมเพื่อคลายความเหงาแต่ว่ายิงคนนั้นกับยังยืนเบิงหน้าจ่อยเหมือนกับต้องการอย่างบางอย่าง แบกน้าคนนั่นจึงได้ค่อยๆย่างเข้ามาหาตนแต่ว่าจอยกับหูซึกว่าตนเองเริ่มจะหน้ามือเหมือนจะเป็นลมเมื่อพอเห็นจอยนอนรับยุทถียงนาแต่หลังจากปลุกตื่นขึ้นมาแล้วกับมีอาการเหมือนกับว่ามีสิ่งลึกลับเข้ามาควบคุมจิตใจพอจึงได้หีฟานนำจอยมาที่บ้านของพอตูเพราะว่าเพิ่นมีความหูเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เป็นอย่างดี หลังจากพอตู้ได้ทำการบริกรรมคาถาในสัวขนาดหนึ่งจึงได้นำเอาน้ำที่อยู่ในขันนั้นหดมันยังจอยแต่เมื่อได้สัมผัสกับน้ำดังกล่าวแล้วกับฮิให้จอยดินทุลนถูนถ้ายหลายกว่าเก่าพร้อมกับมีแห้งหลายขึ้นเหมือนกับว่าดินลนเพื่อต้องการจะหนีไป อันมึงมาแต่ทางใดก็ให้มึงกลับไปทางนั้นซะถ้าว่โบ่ฟังกันแล้วกอก็จำเป็นต้องได้ใส้ความหุนแหงกับมึง หลังจากจอยมีสติหูวตัวขึ้นมาแล้วพอ่อจึงได้สักถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นมาแบบใดก่อนที่จอยจะมาเป็นอาการแบบนี้และนี่ก็คือเรื่องเล่าที่จอยมักจะนำมาเล่าให้บรรดาเพื่อนๆได้ฟังกันซึ่งหนึ่งในผู้ที่นั่งฟังนั่นแม่นมีมันนีที่มักจะมานั่งฟังจอยเล่าเรื่องให้ฟัง และจึงได้นำเรื่องดังกล่าวทรงมายังซ่องเรื่องเล่าผีหลอนของพวกเขาเพื่อเป็นการไถ่ายทอดให้ทุกคนได้หับสมอย่าลืมเขาไปกด subscribe เพื่อติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกดแชร์เพื่อบอกต่อและกดกระดิ่งเพื่อหับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเขา